เลขเด็ดไข่พญานาคตักได้3ตัวชัดๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ได้มีชาวบ้านนะคะ ทั้งในและนอกพื้นที่จังหวัดพะเยานะคะ พากันเดินทางเข้าไปขอโชคขอลาภกับพ่อปู่นาคราชนะคะ พ่อปู่พญานาคราชนะคะ ภายในบริเวณวัดศรีบุญชุมอยู่ที่หมู่ 5 ตำบลศรีถ้อย อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ ซึ่งชาวบ้านไปขอโชคขอลาภกับพ่อปู่พญานาคราชนะคะ ชาวบ้านได้พากันทำการ ใช้สวิงนะคะ ตักไข่พญานาคที่ลอยอยู่ในบาตรพญานาค ขดร้อมอยู่นะคะ ซึ่งการ ตักจะตักขึ้นมา3ครั้งนะคะ ใช้คน3คนตักนะคะ โดยคนแรกตักได้เลข7นะคะ คนต่อมานะคะ ตักได้ เลข6นะคะ ส่วนคนที่3ตักได้เลข1นะคะ ซึ่งนำตัวเลขมาโชว์คือ7มี6มี1นะคะ นี่เลยนะคะ7 6 1นะคะ ตักได้เลข7เลข6เลข1นะคะ ชาวบ้านเชื่อว่า พ่อปู่พญานาคราชจะให้โชคนะคะ สำหรับพ่อปู่พญานาคราชนะคะ ที่วัดศรีบุญชุม เจ้าวาดวัดนะคะ บอกว่าทางวัดพร้อมด้วยลูกศิษย์นะคะ ได้ร่วมกันสร้างพ่อปู่พญานาคราชขึ้นมาตามความเชื่อที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ปกปักรักษาคุ้มครอง อีกทั้งยังดลบันดาล ให้โชคให้ลาภด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ใกล้วันหวยออกชาวบ้านก็จะไปขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดแบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ชาวบ้าน ตักไข่ขึ้นมาได้เลขเด็ดนะคะ มี3ตัวมี7มี6มี1นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ